สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าแก้วตาอยากจะให้ท่านผู้ชมมารู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งย่าไม่ได้ปลูก แต่ว่ามันขึ้นเองค่ะ บ้านย่าเรียกว่าต้นตะขบค่ะ ต้นตะขบอ่ะมันจะเริ่มออกดอก เป็นดอกสีขาวค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็นผลลูกเล็กๆสีเขียวๆ พอมันสุก มันก็จะเริ่มออกเป็นสีแดงค่ะ บางผลมันก็มีแมลงมาแทะไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็พอมันแก่มันก็จะร่วงลงดิน ที่ย่าให้ดูต้นตะขบก็เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาค่ะ แล้วมันเกิดขึ้นเอง เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่านกมาขับถ่ายแล้วมันก็ร่วงมีเมล็ด แล้วก็เจริญเติบโตที่สวนหลังบ้านย่า ย่าก็เลยเอาไว้สองต้นเพื่อให้เป็นร่มเงาค่ะ แล้วเวลาตอนกลางวันก็จะมีไก่มาอาศัยใต้ต้นตะขบ บ้านย่าเรียกว่าต้นตะขบค่ะ ลูกของมันสามารถกินได้ ผลของมันที่สุกจะมีสีแดงสามารถที่จะกินได้ คนเราก็กินได้ค่ะ แต่ไก่บ้านย่าไม่กิน ไก่บ้านย่าเอาต้นตะขบไว้เป็นที่พักบินขึ้นไปเกาะอยู่บนต้นไม้ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือต้นไม้สองต้นนี้มีประโยชน์ หลังจากที่ไก่ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ในตอนกลางวัน เขาก็จะขับถ่าย แล้วก็ย่าก็จะปล่อยให้มันแห้ง แล้วก็จะเก็บกวาดเอามาเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยมูลไก่ ซึ่งเรียกว่าปุ๋ยคอกค่ะ ตอนนี้ย่าได้กวาดไปแล้วรอบนึงเมื่อเช้า แล้วพอมีเยอะย่าก็จะกวาดเก็บเอาไว้เป็นส่วนผสมในการปลูกต้นไม้ค่ะ วันนี้ย่าให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นประโยชน์จากต้นไม้ ซึ่งบ้านย่าอยู่ที่หล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เรียกว่าต้นตะขบค่ะ ซึ่งประโยชน์เอาไว้เป็นร่มเงา เอาไว้เป็นที่พักของไก่ แล้วก็ย่ามาทำงานที่สวนหลังบ้าน ย่าก็ได้อาศัยใต้ร่มเงาของต้นตะขบเป็นที่บังแดดค่ะ วันนี้ย่าให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นความงาม แล้วก็ความร่มรื่นของต้นไม้ ซึ่งย่าไม่ได้ปลูกแต่ว่าธรรมชาตินก อาจจะขับถ่ายเอาเมล็ด แล้วก็ปลูกลงดินสวยงามย่าก็เลยดูแลเอาไว้เป็นร่มเงา แล้วที่สำคัญย่ามีไก่เป็นเพื่อนค่ะ เวลาย่าทำสวนหลังบ้าน ก็จะมีไก่เดินรอบๆบริเวณสวนหลังบ้าน เพราะบ้านย่าเนี่ยเป็นบ้านสวน แล้วก็มีงู ย่าก็เลยกลัว ย่าก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงไก่เอาไว้ดูเล่น ให้เขาตรวจตราดูแลความเรียบร้อยเวลาย่าอยู่สวน ย่าก็อยากจะให้ท่านผู้ชมรู้ว่า เราสามารถที่จะมีความสุขกับการทำงานเล็กๆที่สวนหลังบ้าน โดยมีเจ้าไก่เป็นเพื่อนค่ะ วันนี้ย่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นสวนหลังบ้านของย่า แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ